ทุกคนค่ะ น้องจีน่าบอกว่าอยากกินอันนี้ คุณพ่อก็เลยจัดให้เลยจ้า เขาเรียกว่าเมนูอะไรคะ
แม่
มาแล้วจ้า เสิร์ฟถึงที่เลยจ้า ชอบไหมจ๊ะ
ค่ะ
กินเยอะๆนะจ๊ะ
อุ้ย
โอ้ น่ากินมากเลยนะคะทุกคน กินให้ดูหน่อยค่ะ รีวิวหน่อยอร่อยไหม อร่อยไหมลูก เอาพูดหน่อยดิหนูต้องพูดด้วย
คนดิคนดิ
อันนี้คือลูกชิ้นนะคะ น่ากินมากเลย
แล้วไส้กรอก
กินได้ไหมเนาะ
คนดิ
<laughs> คำใหญ่ๆเลย
โอ้ยร้อนร้อนค่ะทุกคน
อืม เออ
กิน
นี่ค่ะทุกคน
ว้าว ตักคำใหญ่แต่กินคำเล็ก <laughs> อร่อยไหมจ๊ะ ไหนรีวิวดิเป็นรสชาติเป็นยังไง
รสชาติแบบอร่อยแล้วก็มีซอสมะเขือเทศ
นี่ใช่ไหมที่อยากกินตั้งแต่เช้า ดีใจไหม ใครทำให้
สามนาทีสามนาที
ค่ะ
สามนาทีเลย
คนนี้กินกับพี่ไหม โอ้โห คนนี้ขี้มูกเยิ้มเลยอ่ะ โอ้โห จะเอาไม้มาจิ้มกับเขาอีก น่าปิดเสียงอันนี้ดิปิดเสียงเขาหน่อยลูก
กินก่อนเออ
เนี่ยมันเห็นเขาเฮ็ดกินเนี่ยมันเห็นแล้ว
เออรู้ละ
เนี่ยเพื่อนอยากกินแบบนี้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อยแล้วก็มีซอสมะเขือเทศ
นี่จ้าน้องจีน่าอยากกินแบบพี่อุ๋มอิ่มใช่ไหมลูก
สอง
แบบนี้ใช่ไหม
เอ้า
เห็นไหม นี่ แล้วเราก็เลยได้แบบนี้เลยจ้า
มาแล้ว
ไม่
ไม่แท้งปากเลย เอามึงกินข้าวแล้วบ่
กินตามพ่อมึงอะ
กินยัง
หมูปิ้ง
ไม่มึงกินยัง
หมูปิ้ง เป็นไงก็อยู่พูดบ้างไง
อร่อย
อร่อยมากเลยนะคะทุกคนค่ะคุณพ่อทำให้กิน ต้องรีวิวด้วยดิ
ไส้กรอกค่ะไม่ข้าวโพดด้วยนะคะ
พอมึงอันนี้ ไม่ใส่ตู้เย็นไว้
ทุกคนซึ่งซึ่งอร่อยมากเลยค่ะ
ซื้อมือจักบาทเลย
หัน
ฮะ
หัน
ป้าดเลยเดี๋ยวเนี่ย
ตู้เย็นได้เหรอ
วุ้นเส้นเหลือสิเอาไปพัดขาย ก็ดีแล้วมื้ออื่นเขาจะต้องซื้อแนวกินหลาย
เป็นไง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 
ได้
กินไปด้วยงานอ่ะไม่เป็นไรหรอก
ไม่ชอบอ่ะบางคน
บ๊ายบาย
กดไลค์กดหัวใจกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย กดแชร์ด้วย